ถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เราควรเลือกใช้ยังไงให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ล่ะครับ
ดูตามค่าความหนืดที่เหมาะสมนะครับถ้ารถใหม่หน่อยเดี๋ยวนี้ผู้ผลิตก็จะให้เติมค่าความหนืดด้านหลังที่เป็นแบบด้านหลังคือตัวเลข ยี่สิบ ค่าความหนืดเนี่ยไอตัวด้านหน้าเนี่ยก่อนตัว W เนี่ยเลขตรงด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมากนะ เพราะว่ามันคือค่าสำหรับรถที่ใช้ในเมืองหนาว ดูเลขค่าความหนืดด้านหลัง สอง ตัวหลังคือ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบ มักจะใช้ในรถใหม่ เพราะว่ายังไม่มีความสึกหรอยังไม่มีคราบเขม่าอะไรอยู่ในห้องเครื่องยนต์มากนะ
แต่ในรถยนต์บางรุ่น
อาจจะถูกกำหนดให้ใช้ที่ค่า สามสิบ ซึ่ง สามสิบ ก็โอเค มันจะเป็นค่ากลางสำหรับประเทศในเขตร้อนอย่างบ้านเรา แต่ถ้ารถยิ่งเก่าเนี่ย หลายๆคนก็จะมีความเชื่อว่าเติมให้มันหนืดขึ้นเป็น สี่สิบ ขึ้นไปเลยอันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แน่นอนว่าเครื่องยนต์มันก็จะหนืดขึ้น การกินน้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะเยอะขึ้น แต่ว่าเครื่องยนต์มันก็จะมีอายุการใช้งานที่ดีขึ้น มันก็ต้องแลกกันเทรดกันตรงนั้น ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละบุคคล แต่ว่าโดยปกติผมว่า สามสิบ เป็นค่ากลางที่เพียงพอ
ถ้าเราเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาไม่นาน แต่จำเป็นต้องเดินทางไกลในระยะทางยาวๆ จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกทีไหมครับ
ถ้าสมมุติว่ารถคุณเพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาสักประมาณ สอง เดือน สาม เดือนที่แล้ว เลขไมล์คุณอาจจะยังไม่ถึงแบบ สองพัน สามพัน กิโลเมตรดี แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยในตอนนี้ก่อนออกเดินทางไม่จำเป็น เพราะว่าอันนั้นสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ